เมนูเอาใจสายเกาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
วันนี้จะชวนมาทำต็อกโบกีสอดไส้ชีสรสจาจังกัน
ทำง่ายแล้วก็อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ
เมนูนี้มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างแต่อร่อยฟินเหมือนเดิมค่ะ แอนก็สั่งเป็นเซตต็อกโบกีสอดไส้ชีสรสจาจังของมิสเตอร์เคมาค่ะ เขาก็จะแถมงาขาวซองเล็กๆมาให้แบบนี้นะคะ เปิดซองออกมาถุงสีฟ้าเป็นเจลทำความเย็น และซองนี้ก็เป็นผงปรุงรสกับซอสจาจัง แล้วก็มีออมุกนะคะ หรือว่าลูกชิ้นปลาแผ่น ส่วนถุงนี้เป็นเส้นต๊อกสอดไส้ชีส ก็นำเส้นต๊อกกับออมุกมาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนนะคะ เส้นต๊อกของมิสเตอร์เคมีความเหนียวนุ่มสั่งมาทีไรไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่า น้ำเดือดตามด้วยผงปรุงรสลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนผงปรุงรสให้ละลายเข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยซอสจาจังลงไปค่ะ ซอสจาจังเข้มข้นน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเส้นต๊อกกับออมุกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่โบโลน่าหั่นเต๋าลงไป เพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ แอนก็จะเพิ่มความเข้มข้นลงไปอีกด้วยเชดดาร์ชีสนะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าซอสของเขาเข้มข้นแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะสุกเลยนะคะ น้ำซอสแบบเหนียวเข้มข้นมากๆค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นกับงาขาวลงไปปิดท้าย แอนว่าความอร่อยของเมนูนี้ก็อยู่ที่ความเข้มข้นของตัวซอสกับเส้นต๊อกค่ะ ได้เส้นต๊อกที่มีความเหนียวนุ่มก็คืออร่อยจบแล้วค่ะ จากนั้นก็จะปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่ต้มลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ ต็อกโบกีกินกับไข่ต้มคือเข้ากันอร่อยมากค่ะ ว่าแล้วแอนก็ขอชิมก่อนเลย
ซอสเข้มข้นเส้นเหนียวนุ่มอร่อยฟินมากๆค่ะ
พี่ดุลก็อดใจไม่ไหวขอมาชิมเหมือนเดิมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ดุล ดุลบอกซอสเข้มข้น เส้นต๊อกไส้ชีสแบบยืดยืดอร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ
ใครที่อยากจะอร่อยฟินแบบนี้ก็คลิกลิงก์ในตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะ